นัดได้ยัง
ทำไมทำหน้าอย่างนั้น
เอาจริงๆนะคะ ปกติทุกปีวาเลนไทน์จะเป็นหนูจะเป็นคนคิด plan ว่าทำอะไรบ้างแต่ว่าวันนี้
อ่า
ลืมอะว่ามันคือวันวาเลนไทน์ก็เลยบอกแม่ว่าอ่ะรับรับรับได้รับได้รับได้
เออ
ก็มางาน
อ๋อ
อ๋อ
Makro Pro App ไปก่อน
<laughs>
แล้วก็ที่เหลือไม่แน่ใจว่าทำอะไร เพราะว่าพี่แบร์ไม่บอกค่ะ
อ๋
อา
แต่ว่าช่วงเย็นก็อยู่กับพี่แบร์แหละเนาะ
อ ว่างแล้วใช่ไหม
<laughs> ค่ะ
<laughs>
เขานัดมาหรือยังก่อนพี่ย่า
<laughs> ยัง
ยังจริงเหรอ
คือเรา standby รออย่างเงี้ยเหรอ
มันจะมา
ก็ สวยเลยวันนี้เพราะว่าแต่งหน้าทำผมแล้ว
เออวันนี้สวยแล้ว เออ
ก็รอดูค่ะว่าจะยังไง
เออ เออ
หนูรู้เท่ากับพี่ๆค่ะ
คิดว่าเขาจะเซอร์ไพรส์ยังไงบ้างคะแบบเย็นนี้แบบ ดิน
I don't know
I don't know เลย
I do not know เลยค่ะ ไม่รู้เลยค่ะ
เออ
รบกวนติดตามได้ค่ะ
แต่ส่วนของเราล่ะส่วนของเราเราเตรียมอะไรเซอร์ไพรส์เขาไว้บ้างไหม
ไอจี
อืม ถ้าบอกมันก็จะไม่เซอร์ไพรส์สิคะ มันคือเย็นนี้
แต่ว่าตั้งใจเนาะ
แต่ว่าตั้งใจ
<laughs> มีแต่ว่าเล็กน้อยมากๆค่ะ เพราะว่า
เออ
คิดไม่ออก
อืม
อืม
ตอนแรกนึกว่าจะทำงานทั้งวันค่ะ เลยแบบ
เออ
ฉุกละหุกนิดหน่อย
อย่างมีบางปีพี่แบร์เขาเล่นใหญ่มากลุ้นไหมว่าปีนี้มันจะมาใหญ่อีกไหมหรือยังไง
เออ เออ
ไม่รู้เลยค่ะ ไม่รู้ อ๋อใช่มีปีนึงเล่นใหญ่
เออป้าย
ใช่
มาก
บิลบอร์ดมีขึ้นแล้วเนาะ
เออที่ป้ายบิลบอร์ดเซ็นทรัลเวิลด์
<laughs>
ว้าวค่ะ ไม่รู้ ไม่รู้จริงๆ ไม่รู้เลยค่ะ ว่าปีนี้จะยังไง
เขาเงียบเกินไปไหมคะปีนี้ เขาแบบหมายถึงว่าแบบเขาเก็บเงียบเกินไปอะไรอย่างเงี้ย
เออเราไม่เอะใจอะไรเลยใช่ไหม
ไม่ชวน
เขาบอกว่าชิลๆนะวันนี้รู้แค่นี้
อา
อ๋อ
ค่ะ
เออแต่ไม่ได้บอกให้เราเตรียมตัวอะไรยังไง
ไม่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 ค่ะ
อืมอ่ะพี่ลงรูปเร็วๆนะ
<laughs>
<laughs> สรุปไม่ได้ทำอะไรเลย
อะอย่างเมื่อกี้บอกว่าของขวัญมันเล็กๆน้อยๆด้วยความแบบจำนวนปีมันเพิ่มมากขึ้นแบบการคิดอะไรต่างๆว่าจะให้อะไรยังไง
เออ มันยากขึ้นไหม
นิดหน่อยค่ะ แต่ว่าแค่เหมือนว่าผ่านมา Valentine's หลายปีมากๆแล้ว ก็เลยคิดว่าอะไรเล็กๆ น้อยๆ ที่เป็นแบบ handmade มันมักจะแบบ
มีมูลค่า
ง่ายขึ้นบอกแล้วกันหนูทำเค้กเฉยๆค่ะ
อ๋อทำเค้
ทำเค้ก
อืม
ก
ใช่
มีพิเศษยังไงบ้างเค้กอันเนี้ย
นี่คือลงมือทำเองเลย
ทำเองใช่ค่ะ
พิเศษยังไง
ทำเองอะค่ะไม่
ไม่หมาย
ไอ้
พิเศษ
ถึงว่า
ความพิเศษ
ตรงที่เรา
มันมี
หนูจะทำ
ทำเอง
รสชาติใส่อะไรลงไปอะไรอย่าง
เองเป็นครั้งแรกหรือเปล่าที่ทดลองทำหรือว่ายังไงพี่ย่า
ไม่ค่ะเคยทำแล้วค่ะ
ทำอยู่แล้ว
เคยทำอยู่แล้ว
อา
แต่ว่าก็ คิดไม่ออก
อา อะฮะก็เลยก็ลง
ทำเมื่อคืนเหรอคะ
อะไรที่ตั้งใจมันก็นี่อะเนาะ
เดี๋ยวจะกลับไปทำค่ะ
อ๋อ
อ๋อยัง <laughs> ยังไม่ทำยังไม่ได้ทำ
อ๋อยังไม่ได้ทำ
Didn't do anything
เราก็ซื้ออุปกรณ์จากแมคโครไป
ใช่ค่ะ
<laughs>
<laughs>
เขาเรียกว่ารอเซอร์ไพรส์แล้ว
อ่ะ
ใช่แล้วเนาะ
กันเนาะ
อ่ะรอพี่ก็จะรอ
ค่ะต้องรอดูค่ะว่าพี่แบร์จะทำอะไร
ลงรูปคืนนี้นะลูก
แต่ก่อนวันวาเลนไทน์คุณแม่ก็เซอร์ไพรส์มาแล้วเนาะ
เจอกันเออวันเกิด
อ๋
ว่าที่ลูก
วันเกิดแม่แก้วอา
อ
แคปชั่น
แคปชั่นนี่แบบกรี๊ดกันทั้ง
ว่าที่สะใภ้ว่าที่ลูกเขย
โซเชียล ตอนเห็นเป็นยังไง
ตอนเห็นก็ ก็คิดแม่แก้วแซว
อ่า
อ่ะใช่ อือหือ
แม่แก้วเขาจะมีแบบแคปชั่นเหนือความคาดหมายมาตลอดเลยไหมคะ
เขิน
จริง
จริง
จริงก็ดีค่ะก็อมยิ้มกับตัวเองดีค่ะ
เหมือนจองไว้แล้วห้ามไปที่ไหนแล้วล่ะ
ก็เห็นแล้วแบบว่า
เหมือนโดนยัดแบบโดนมอบตำแหน่งให้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ให้ตำแหน่งแล้วมงลงเลย
ไม่รู้อันนี้ต้องถามพี่แม่ดีกว่า
เออปกติ
เออ
เออ
แบบแม่แก้วเรียกไหมคะว่าแบบ
ลูกสะใภ้
ลูกสะใภ้ อะไรอย่างเงี้ย
ไม่
อืม
ไม่ไม่เลย
พอเห็นแบบว่าแคปชั่นแล้วมันยังไงกับใจเราแบบอุ้ย
คิดว่าแม่แก้วน่ารักดี
ได้คุยกับพี่แบร์ไหมครับเอาไม่แก้วลงอย่างนี้อะไร
ไม่ได้คุยค่ะ
เออ
<laughs> ไม่ได้คุย
ทีนี้แฟนๆก็แบบลุ้นแล้วล่ะคงจะใกล้แล้วเพราะว่าโอ้แม่แก้วโจหัวมาแรงมาก
I don't know
หนูก็ลุ้นเหมือนกัน
ไอ้นั่น
อยู่ที่พี่แบร์แล้วอย่างนี้
ใช่
เออ
เออ
โยนเลยพี่
โยนเลย
เอ
แบร์
กดดันแล้วแหละ
all you man
เออแล้วได้ให้ของขวัญอะไรแม่แก้วไหมคะวันเกิด
<laughs> พาไปทานข้าวแล้วก็มีเค้กค่ะ
เออ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นพร้อมหน้าพร้อมตาสองแม่
ใช่ค่ะไม่ได้เจอกันนานมากๆพอสมควรเลยค่ะก็ถือว่าเป็นโอกาสดีค่ะวันเกิดแม่แก้ว
มีของขวัญให้แม่แก้วอะไรไหมคะหมายถึงว่าแบบนอกจากเค้กอะไรอย่างเงี้ย
ทำเค้ก แล้วอย่างพี่แบร์เขาให้อะไรไหม
แค่
ไม่รู้
ถ้าเกิดวาเลนไทน์ปีนี้เขาเซอร์ไพรส์ขอแต่งเลยทำไงอ่ะ
อะไรนะคะ
ถ้าเกิดวาเลนไทน์ปีนี้เขาเซอร์ไพรส์ขอแต่งเลยทำไงอ่ะพี่
หนูว่าไม่
จริงเหรอ
เออ
มั่นใจ
ไม่มี
<laughs> มั่นใจว่าไม่
มัน
เซน
ค่ะ
sense มันไม่บอกว่าแบบ
ใช่
เออปกติเราจะมี sense ไหมเวลาพี่แบร์เขาจะเซอร์ไพรส์อะไรเราอะไรอย่างเงี้ย
มี
อืม
วันนี้ชิลแน่นอนค่ะ
<laughs> ตามที่เขาบอก
<laughs> แต่ปีนี้ดูเงียบมากเลยนะกลัวจะเป็นเซอร์ไพรส์ใหญ่ไง
อืม ฮะ
ให้ซีนเพื่อน
I don't ไม่ไม่หนูว่าไม่ค่ะ
ไม่ใช่ว่าสองทุ่มจะพลิกล็อกใช่ไหมลูก
เออ
<laughs> ไม่น่าค่ะ
<laughs>
<laughs> ไม่น่า
เออ